ในจังหวัดเลย ไล่ ไปถึงเชียงคานไปถึงนู่นครับสกายวอล์กนู่นเลยฮะ นะครับเนี่ยบรรยากาศ
ถ่ายรูป เซลฟี่นะครับผมเสร็จ ฮะเดี๋ยวเราก็ลงไปต่อนะครับผมไปยังจุด ต่อไปนะครับจริงนะครับสุดๆนะครับ
ด้วยหุบป่าเขานะครับผม ขนาดทางนู้นยังมีบ้านคนอยู่นะครับผมมีแซมอยู่ประปรายนะครับ โอ้โห
ทางลงโคตรชันนะครับ ท่านผู้ชม หลังจากเราลงถ่ายรูปเสร็จนะครับผมเราก็เดินทางกันต่อนะครับ จุดมุ่งหมายครับผมยังไม่ถึงนะ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ดูสิครับ บรรยากาศ โอ้โห สวยได้เบอร์นี้นะครับ ลดความเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวหลุดโค้ง <laughs> โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ย มันจะสวยในเบอร์นี้นะครับ นี่ โอ้โห ยาวไปนะครับยาวไป โอ้โหเหมือนจะขึ้นเนินนะครับ มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับตรงนี้ เหลืออีก15 กิโลนะครับผม โอ้โห มะขามนะครับผมมีต้นมีลูกใหญ่ๆนะครับ โอ้ ท่านผู้ชม โอ้โหวิว โอ้โหวิว บรรยากาศดีต่อใจนะครับ ถนน อุกกาบาตนะครับเป็นช่วงๆนะครับ เหมือนถนนเส้นนี้จะวิ่งบน ภูเลยนะครับผมบนสันเขาเลยนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ โอ้ถ้ามีโดรนนะครับผม ท่านผู้ชมก็ได้เห็นมุมภาพสูง อย่างที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ โอ้โห วิวท่านผู้ชม โอ้โห จุดนี้มั่งที่เป็นจุดชมวิวใช่ไหมไหนดูหน่อยสิ โอ้โหท่านผู้ชม นี่คือจุดชมวิวนะครับผม อีกที่นะ อยู่บนภูเลยนะครับผมนี่บรรยากาศ โอ้โห นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราจะไปทางโน้นนะครับผมเนี่ยเส้นทาง ที่วิ่งเลาะไปทางโน้น นะครับผมแต่ยังมีบ้านคนอยู่นะเป็นประปรายนะครับผม แต่แถวนี้บ้านคนเนี่ยจะไม่ติดกันนะจะอยู่ห่างเป็นกิโลกิโลก็มีนะเนี่ยอยู่กันคนละมุมคนละมุมคนละมุม ฮะ เหมือนชุมชน เรียกอะไรอ่ะเหมือนคนไร้ชุมชนอะไรประมาณนั้นนะครับจะอยู่กันเป็นที่จับจองเป็นหากินครับต่างคนต่างอยู่นะครับ แต่ก็พึ่งพาอาศัยกัน ช่วงเวลาเรา มีเหตุนะครับ แต่บรรยากาศโอ้โหดีมากครับผมเนี่ยขนาดภูเขาเนี่ย ทั้งลูกนะสามารถ แปลงนะครับผมแล้วก็มาเป็นปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดต่างๆนะเป็นอย่างเงี้ย จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาจอดนะครับถ่ายรูปเซลฟี่กันนะฮะ เนี่ยแต่ก่อนน่าจะเป็นร้านกาแฟนะ ขายไม่ค่อยดีเขาเลยปิดนะครับผมเนี่ยเส้นเนี้ย ไป เดี๋ยวไปกันต่อนะครับผม ที่นั่งอย่างดีเลยนะครับผม ไปเราไปต่อนะครับ เส้นทางยังเหลืออีกนะ11 กิโลนะครับผม ไปยังภูนะครับผม จุดที่เราถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะครับ นี่บ้านคนนะครับ มีอยู่เป็นประปรายนะครับ เจ้าถิ่นก็เยอะนะครับ อันตรายนะครับผมสำหรับคนที่คน ขับรถเร็วนะครับผมควรมองไกลๆนะครับผม ไม่งั้นเจ้าถิ่นวิ่งตัดหน้าเนี่ยซวยเอาเลยนะครับ นี่ไง น่าจะเป็นถนนสันเขาเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหดูสิครับ เยี่ยมเลยนะครับผมบรรยากาศโอ้โห อะไรจะดีกันนี้นะครับ วันนี้ก็เดินทางกลับนะครับผมนี่ คู่ใจนะครับ ไปกันนะครับ หลังจากเราถ่ายรูปตรงนั้นนะครับผมเมื่อกี้เสร็จนะครับผมอิ่มเอมหมดบรรยากาศนะครับผมเราก็ เดินทางมาต่อนะครับผม มาถึงจุด ใดจุดหนึ่งครับผมของอีกที่นะฮะ โอ้โหอิ่มเอมกับบรรยากาศนะครับผมสุดฟินนะครับ ดีต่อใจนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เส้นทางน่าค้นหามากนะครับผม แต่ละเคี้ยวแต่ละมุมเนี่ยผมก็มีความสวย เป็นเอกลักษณ์ไปคนละแบบนะครับ คนแถวนี้ก็อยู่ ได้นะครับผมก็คืออยู่แบบตัดขาดคนในเมืองไปเลยนะครับผมอยู่บนเขา หากิน ธรรมชาตินะครับผม อุ้ยตกใจนะครับโอ้โห มันจะเป็นพรานป่านะครับผมดิ่งไปอย่างเร็วนะครับ โอ้โหเข้าโค้งนี่อย่างมีชั้นเชิงนะฮะ หลุดไปเนี่ย เก็บไม่ทันนะครับผมฝั่งโน้นเหวดีๆนะ โอ้โหต้นมะขาม ไปท่านผู้ชม ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับผม นี่ก็ ข้าวนะครับผมเพิ่งเกี่ยวไปนะครับ นี่ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับปลูกข้าวได้นะบนภูนะครับนี่ก็เกี่ยวข้าวกันนะครับ โอ้ โอ้โห สุดจริงนะผู้ชมสุดสุด อ๋อทำถนนอยู่นะครับ โอ้โห ดูทางลงครับ โอ้โห ทางลง ยูฮู บ้านตาดขาพัฒนา ตาดขาน่าจะเป็นชาวอาขาหรือเปล่านะครับ แถวนี้ โอ้โห บรรยากาศดีต่อใจนะครับสุด ไร่ภูลอยฟ้า นี่ไงที่พัก โอ้โห ถึงแล้วนะผม นี่แหละเป็นจุด ถนนลอยฟ้าของจริงของแท้นะครับ โอ้โห สวยไหมท่านผู้ชม นี่ครับถนนลอยฟ้าของแท้นะครับ <coughs> นี่ไง ยินดีสู่จังหวัดเลยนะครับ สิ้นสุด โอ้โห นี่ไงครับ มีภูเรือภูกระดึงเชียงคานนะครับ นี่เลยครับ นี่ถนนลอยฟ้านะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ ถนนลอยฟ้านี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวครับผมจุดไฮไลท์ของอีกที่ครับ ของจังหวัดเลยนะครับโอ้โหเยี่ยมเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ ว่าจะมีอะไรให้ดูนะครับ ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม ในถนนลอยฟ้านะครับผมบรรยากาศ ฟินๆนะครับผมกับเช้านี้ การเดินทางที่ยาวนานนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่นี่ฮะ เห็นป้ายไหมครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งเพชรบูรณ์ครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเข้าสู่จังหวัดเลยนะครับ แต่เราจะไปเลยต่อนะครับไปยัง วัดถ้ำโพธิสัตว์นะครับผม บรรยากาศนะครับผม โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นกับผมแบบกับตาสองตาเลยจริงๆนะครับ สวยสวยอะไรเบอร์นี้นะครับ โอ้โห ผมนี้ แทบจะหยุดเวลาครับผมหาห้องนอนแถวนี้เลยครับสัก2 คืน เฮ้ยเยอะไปไหม เดี๋ยวแปลนเนี้ย จะล่มหมดนะเพราะว่าวางแผนอยู่หลายที่เลยนะครับในจังหวัดเลย ไล่ไปถึงเชียงคานไปถึงนู่นนะครับสกายวอล์กนู่นอะไรฮะ นะครับเนี่ยบรรยากาศ โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าครับผม หลังจากเราหยุด ถ่ายรูป เซลฟี่นะครับผมเสร็จ เดี๋ยวเราก็ลงไปต่อนะครับผมไปยังจุด ต่อไปนะครับ นี่ครับ จุดดอยสกาดนะครับผมบรรยากาศโอ้โห บอกเลย ฟินกว่านี้ ไม่มีอีกแล้วนะ โอ้โห นี่ ถนนลอยฟ้า โอ้โหของก็ดีจริงๆนะท่านผู้ชม ลมเย็นเลยนะครับ ความสูงก็น่าจะอยู่เป็นกิโลกิโลนะครับผมจากพื้นดินลงมานะครับผม บรรยากาศดีต่อใจ โอ้โห ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา หาจอดรถก่อนนะครับผมหาที่พักพิงก่อนนะครับ กับบรรยากาศ โอ้โห ฟินจริงนะครับ สุดๆนะครับ ดูบรรยากาศครับ ว้าวท่านผู้ชม โอ้โห สวยในเบอร์นี้นะครับ สุดจริงนะผู้ชม ไป เดี๋ยวเราดูวิว กว้างๆครับของกล้องนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน
นี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศ นี่ก็คือ ถนนลอยฟ้านะครับผม ที่เรา ได้มาเที่ยวเป็นจุดแรกนะครับ ของวันนี้นะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วย ไร่ข้าวโพดนะครับผมที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ต้นอะไรวะเนี่ย โอ้โห บรรยากาศเต็มไปด้วยหุบป่าเขานะครับผม ขนาดทางโน้นยังมีบ้านคนอยู่นะครับผมมีแซมอยู่ประปรายนะครับ โอ้โห ดีจริงครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 9:49 นะครับผม เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อนะไปยัง วัดถ้ำโพธิสัตว์นะครับผมในจังหวัดเลยนะครับ จากนี้ไปอีกประมาณ 40-50 กิโลครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวเป็นจุดถ่ายรูปเซลฟี่กลางเต็นท์อยู่นะครับ วันนี้ไม่เปิดครับ ตรงนี้ตรวจแต่ฝั่งนั้นโน้นนะครับ นะไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โหดูบรรยากาศครับ เยี่ยมไหมท่านผู้ชม ดีไหม โอ้โหแนะนำนะผม ต้องมาลองสัมผัสกับตัวเองนะ เอาวิ่งแก้ผ้าวิ่งเอา โอ้ย นายจะ อนาจารเกินแล้วนะ นี่ฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับไปยัง จุดสถานที่ที่อื่นกันต่อนะครับไป